เดี๋ยวถ่ายรูปนะ ตอนนี้ครับเรากำลังขึ้นมานะครับบันจี้จัมป์ไสไทยนะครับ เป็นอันดับที่ 6 ของประเทศไทยนะครับ นี่คือ location รอบๆนะครับ รอบๆนะครับ
มากี่ครั้งแล้วลูก
รอบๆนะครับ
โคตรสวยเลยแต่ไม่อยากจะ
นี่คือตำบลไสไทยนะครับ ซึ่งมีบันจี้จัมป์นะครับ นี่คือทีมงานที่เราขึ้นมาวันนี้นะครับ
ทีมงานทีม
นะครับ
ลมโอ้ย
มีลูกตาลนะครับ มีน้องนิกกี้นะครับน้องเบนโจ
ไม่ดูดิ
นะครับ แล้วก็พี่ตังนะครับ นะครับดูนะครับนี่บ้านคุณปู่นะนี่เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าณความสูงระดับนี้นะครับเสาไฟฟ้า4ต้นต่อกันนะครับ นี่คือสถานที่ที่จะจ้ำนะครับ ก็คือสระน้ำขุดลึกประมาณ6 เมตรนะครับ เพื่อรองรับการกระโดด จุ่มตัวลงไปนะครับ แล้วก็ที่ผมจะถ่ายนี่ก็คือแป้นจ้ำนะครับ เป็นแป้นเล็ก ๆนะครับ พร้อมที่จะกระโดดเป็นการบินนะฮะ ของมนุษย์ ตอนนี้เรายังขึ้นมาไม่ถึงแล้วถึงระดับ